สวัสดีค่ะพบกับครูธนภรจาก Easy Doing ค่ะ Welcome to my channel Easy Doing วันนี้นะคะเราจะมาทำการปอกสับปะรดค่ะ สับปะรดที่ใช้วันนี้ก็คือสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียนะคะ จริงๆแล้วพันธุ์นี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังเขียวๆอยู่ก็จะเป็น สับปะรดที่มีความฉ่ำนะคะ แต่ ลูกนี้ก็จะมีความเหลืองหน่อยนึงแล้วนะคะ พอเราดึงใบออกหมดแล้วนะคะ เราก็ ใช้มีดคมๆนะคะ ก็เฉือนปอกเอาเปลือกออกเลยค่ะ ไม่ต้องปอกหนามากนะคะ พอปอกเปลือกออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆใช้มีดเฉือนเอา บริเวณที่เขียวออกไปนะคะ ก็คือตรงเปลือกเขียวๆนะคะ เลาะให้หมดนะคะ แต่ว่าอย่าทำหนานะคะ เพราะว่ามีดจะไปโดนเนื้อนะคะ เนื้อของสับปะรดก็จะหมดไปนะคะ แล้วเอาเปลือกที่ขั้วสับปะรดออกให้หมดนะคะ พอเฉือนเปลือกสับปะรดที่เขียวๆออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำสับปะรดนี้ไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลาะเอาตาสับปะรดออกค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาเลาะตาออกค่ะ สังเกตดูลายนะคะ ลายจะเป็นทางนี้นะคะ หรือลายมาทางนี้ แต่จริงๆแล้วเราต้องใช้ลายทางขวางแบบนี้นะคะ ก็ เลาะเลยค่ะ เอียงมีดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เราจะเอียงมีดนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะผ่าแบบง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้ โยกมากเลยค่ะ ตัดขั้วแล้วนะคะ เราก็ผ่าเลยค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวผ่าสัก3ชิ้นนะคะ ถ้า4ชิ้นจะเล็กไป นี่ค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นจัดจาน แบบแรกนะคะ เราก็จะเอาแกนออกเลยค่ะ ตัดแกน บางคนก็ชอบทานนะคะ แกนสับปะรดอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบง่ายๆเลยนะคะ หั่นธรรมดาเลยค่ะ เราก็จะตัดเอาตรงหัวออกนะคะ ชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ จัดแบบนี้ค่ะ เราจะจัดแค่2แถวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา หั่นสับปะรดแบบต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามา ผ่าอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะแบ่งเป็น3ชิ้นนะคะ เราจะทำลายนะคะ คือเซาะร่องกันนะคะ เอียงเอียงมีดแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำร่อง ทำทั้งสองด้านค่ะ ตอนนี้เราสลับที่นะคะ เอาด้านหยักอยู่ริมทั้งสองด้านนะคะ เพื่อความสวยงามอีกแบบค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Easy Doing ให้หน่อยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูธนภรค่ะ ไปแล้วค่ะ See you next video. Thank you for watching and subscribe. Bye.